สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ มาพูดถึงความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับ ที่ค่ำคืนนี้จะเปิดแอนฟิลด์พบกับไบรตันทีมอันดับ ห้า ของตารางนะครับ หงแดงจะลงสนามพร้อมกับเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ออกไปเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ ก็มาพูดถึงเกมนี้ที่รองจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลจะสามารถเก็บ สาม คะแนนเหนือไบรตันได้หรือเปล่านะครับ อันดับแรกขออนุญาตพูดถึงไบรตันคร่าวๆนะครับ เกมนัดที่แล้วไบรตันเล่นในบ้านนะครับ ที่ เอ เอ็ม เอ็กซ์ Stadium เนี่ยไปแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อ สี่ ระบบที่ทางด้านของพอตเตอร์นะครับผู้จัดการทีมของไบรตันจัดลงมาเนี่ยก็เป็นระบบ สาม ห้า สอง นะครับ ตามกราฟิกที่ขึ้นมา ผู้รักษาประตูซานเชสก็เซฟมีจังหวะเซฟ มีจังหวะเหวอหลายๆ ครั้ง ส่วนกองหลังก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าไบรตันจะจัดเป็น สาม ห้า สอง เหมือนวันที่เจอกับแมนซิตี้หรือเปล่านะครับ หรือจะใส่ไป สี่ คนนะครับ ทั้งเบิร์นทั้งลูอิสดังทั้งเวลแมนเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะดังกับเบิร์นเป็นเซนเตอร์ที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับ เป็นรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็ลูกกลางอากาศดีนะครับ เพราะนั้นเกมของลิเวอร์พูลถ้าจะโจมตีไบรตันตามที่ผมได้ฟันธงไปเมื่อวานว่าให้ลิเวอร์พูลชนะ สาม ประตูต่อหนึ่งเนี่ย ก็ต้องดูว่าลิเวอร์พูลจะสามารถโจมตีไบรตันยังไง ถ้าเล่นทางด้านกราบนะครับ ให้เทรนต์อาร์โนกับโรเบอร์สันเปิดครอสเข้าไปเนี่ย ก็ต้องแม่นนะครับ ก็คือจะต้องแม่นแล้วก็ตัวที่จะสอดมาโมงดีๆ ก็มีอย่างเช่นดิโก้โชต้าเป็นนักเตะที่ไม่สูงนะครับ เตี้ยกว่าฟิมิโนแต่ลูกศีรษะโชต้าในบรรดา สี่ แนวรุกของลิเวอร์พูลนะครับ ซาร่ามาเน่ฟิมิโนกับโชต้าเนี่ย โชต้ารู้สึกว่าจะเล่นลูกกลางกลาดได้ดีกว่าทั้ง สาม คนดังกล่าวนะครับ เพราะนั้นคืนนี้จึงคิดว่านะครับความพร้อมของลิเวอร์พูลอันดับแรกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นจากเกมที่บุกไปชนะแมนยูมา ห้า ประตูต่อศูนย์อยู่บ้างนะครับ ล่าสุดอาการของโรเบโตฟิมิโนนะครับในการซ้อมเมื่อวานเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีฟิมิโนในสนามซ้อมนะครับ แล้วก็ เจ เค ก็มองว่ามันมันยังไม่ดีอาการยังไม่ดีนะครับ ส่วนเตียโก้คันทาร่าการซ้อมดีขึ้นลงมาซ้อมกับทีมได้แต่ เจ เค ก็ให้ความคิดในลักษณะให้ความคิดเห็นในลักษณะที่ว่าเตียโก้อาจจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้กับไบรตันนะครับเป็นเป็นการประเมินแต่ถ้าสุดท้ายแล้วทีมแพทย์วิเคราะห์หรือว่าตรวจ ร่างกายของเตียโก้ได้ แบบว่าฟิตเต็มถังเนี่ยก็อย่างแย่ที่สุดก็อาจจะมีชื่ออยู่ที่ซุ้มม้านั่งสำรองก็ได้นะครับ เอาล่ะ ก็ตัดทิ้งไปตามที่ เจ เค บอกนะครับฟาบินโญกับเตียโก้คันทาร่ารวมถึงเจมส์มิเนอร์ผมว่าคืนนี้ไม่น่าพร้อมแต่เกต้าพร้อมครับนะจากการที่หลายๆท่านเป็นห่วง นะครับในเกมที่แพ้แมนยูและโดนป๊อกบาหงายปุ่มสตาร์ทใส่นะครับตอนนี้ก็คือปลอดภัยแล้วก็ลงมาซ้อมได้เต็มสูบพร้อมรบคืนนี้แน่นอนเพราะนั้นกองกลางของลิเวอร์พูลก็เชื่อว่าจะไม่มีมินเนอร์ ฟาบินโญแล้วก็เตียโก้คันทาร่าแน่ๆอยู่แล้วนะครับสามคนนี้ไม่น่าจะมีชื่อ ทีนี้ไปดูว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูล ในมุมมองของแอดมินเนี่ยนะครับคิดว่าจะเป็นใครลงบ้างไล่กันไปตั้งแต่ผู้รักษาประตูนะครับอลิสันเบเกอร์ได้พักจากเกมกลางสัปดาห์คาราบาวคัพให้อาเรียนลงไปแทนนะครับกองหลังสี่คนโกนาเต้เล่นกับแมนยูได้ดีก็ต้องมาวัดใจดูนะครับว่าทางด้านของ เจ เค จะเอาลงไหมแต่โดยส่วนตัวผมเชียร์ให้ลงนะครับเพราะว่านักเตะกำลังทำผลงานดีมาลงลงหยุดหยุดเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเด็กถอดใจเด็กเสียกำลังใจ นะครับก็เลยให้ฟันไดนะครับจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ในคู่เซนเตอร์ฮาฟแบ็กซ้ายขวาถ้าไม่มีใครเจ็บเพิ่มเติมในช่วงการซ้อมของ เอ่อวันนี้นะครับก็คงจะเป็นทางด้านของเทรนต์อาร์โนกับแอนดรูโรเบอร์สันแน่นอน กองกลางสามคนนะครับผมให้ จอร์แดนเฮนเดอร์สันน่าจะยังได้ทำหน้าที่ปักหลักเป็นตัวมิดฟิลด์ตัดเกมต่อไป นะครับแล้วก็อีกสองคน ก็คงจะหนีไม่พ้นนาบีเกต้าแล้วก็เคอร์ติสโจนนะครับนี่คือสามคนที่น่าจะพร้อมที่สุดในช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนจะมีใครสอดแทรกหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอติดตาม ข้างหน้านะครับโรเบโตฟิมิโน ได้ลงสนามเจอกับแมนยู แล้วก็ ซาดิโอมาเน่ได้พัก ในเกมกับแมนยูนะครับได้ลงมาเป็นตัวสำรองเพราะฉะนั้นเกมออกสตาร์ทคืนนี้ผมเชื่อว่าซาร่าและมาเน่ จะได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับส่วนกองหน้าตัวกลาง เชื่อว่า เจ เค น่าจะเลือกใช้งานของดิโก้โจต้านะครับในมุมมองของผมเพราะอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าโจต้าเป็นนักเตะกองหน้าที่ไม่ได้รูปร่างสูงใหญ่แต่เขาเล่นลูกกลางอากาศได้ดีหาพื้นที่ว่างในกรอบเขตโทษได้เยี่ยมนะครับเรียกว่าอาจจะโฉบมาโหม่งตัดหน้าพวกกองหน้ากองหลังตัวใหญ่ๆก็ได้นะครับถ้าลิเวอร์พูลยังหวังลูกครอสจากทางด้านข้างรวมถึงถ้าเป็นการ pressing เร็ว ถ้า เจ เค เลือกที่จะ press ในแดนหน้า ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่ากองหลังของไบรตันค่อนข้างช้าถ้า เจ เค เลือกเน้นในการ press แดนหน้า โชต้าก็อาจจะนั่งและฟิมิโน่ลงมาแต่ในมุมมองของผมผมคิดว่าน่าจะเป็นซาร่ามาเน่แล้วก็ดีโก้โชต้าสาม กองหน้าตัวจริงในค่ำคืนนี้นะครับส่วนฟิมิโน่ก็รออยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองก็น่าจะสลับสับเปลี่ยนกันไปในลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในมุมมองของแอดมินนะครับแล้วก็เชื่อว่า เกมคืนนี้สามแต้มถ้ารถพระป่ารถกฐินไม่คว่ำที่แอนฟิลด์ก็คงจะ สามารถเก็บสามคะแนนเหนือไบรตันได้ไม่ยากเย็นมากนักไม่ยากเย็นมากนักโดยเฉพาะตอนนี้นักเตะของลิเวอร์พูลหลายๆคนแทบจะทุกคนนั่นแหละนะครับ มีความมั่นใจมีความฮึกเหิมกับผลงานที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะ ผลต่อเนื่องมาจากเกมนัดที่แล้วที่บุกไปชนะแมนยูนะครับสกอร์ สามหนึ่ง ที่แอดมินให้เหนือไบรตันก็คิดว่ามันไม่น่าจะ เกินเลยนะครับไม่น่าจะเกินเลย ส่วนอีกสองคู่นะครับก็คือเชลซี เมื่อกี้ผมบอกเมื่อกี้พูดผิดไปนะครับว่าเชลซีแมนซิตี้ไปเล่นเป็นทีมเยือนเชลซีเนี่ยเล่นเป็นทีมเยือนนะครับก็คือ ไปเยือนนิวคาสเซิลอันนี้ก็ฟันธงไปแล้วเมื่อวานน่าจะประมาณ สองศูนย์ สามศูนย์ ประมาณนั้น นะครับส่วนทางด้านของแมนซิตี้ผมก็ฟันธงไปแล้วว่าน่าจะยิงคริสตัลพาเลซอย่างน้อยเนี่ยสามประตูต่อศูนย์ แล้วก็เชื่อว่าทั้งสองทีมก็น่าจะยังเก็บสามแต้มได้อยู่ในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนในสัปดาห์ถัดไปทั้ง เชลซีและแมนซิตี้ก็น่าจะมีโปรแกรมที่หนักกว่าลิเวอร์พูลอยู่เพราะฉะนั้นคืนนี้ยังไงเซลิเวอร์พูลก็ขอรักษาอันดับสองเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ทำผลงาน ใน ส่วนของนักเตะส่วนตัวบางคนอาจจะยังต้องปรับตัวบางคนอาจจะต้อง เพิ่งเข้ามาสู่ทีมอย่างโกนาเต้เนี่ยนะครับต้องสร้างความมั่นอกมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันกับช่วงพากย์เสียงไทยอีสานหรือพากย์เสียงสดนะครับคู่แรกระหว่าง ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับที่แอนฟิลด์สามทุ่มตรงของเมืองไทยส่วนคู่ดึกตอนห้าทุ่มครึ่งเป็น ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าแอดมินไม่เหนื่อยจนเกินไปก็จะ พากย์เสียงทั้งสองคู่นี้ในช่วงค่ำคืนนี้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่ออุ้ม FootballLife เอาไว้นะครับ มีสองท่านที่ยังได้รับรางวัลและยังไม่ติดต่อกลับมานะครับก็มีพี่พรชัยลาดลาดลาดเป้านะครับแล้วก็มี คุณพี่โสพลนะครับที่ได้รางวัลจากเกมแดงเดือดผมโพสต์ในชุมชนไปแล้วยังไม่เห็นติดต่อกลับมาเดี๋ยวถ้านานเกินไปก็อาจจะต้องโมฆะไปนะครับก็แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ เพื่อนๆแฟนลูกหนังได้ทราบด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ